السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شرع للناس ما فيه صلاح حالهم وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعرف الناس بربه وأصدقهم تمسكا بتعاليمه اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واهتدى بهدي إلى يوم الدين. أوصيكم أيها المسلمون بتقوى الله تعالى في جميع الحالات فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم صدق الله العظيم. พี่น้อง ศรัทธาชน ที่มาร่วม จุมอะห์ในวันนี้นะครับ เราอยู่ในช่วงท้ายของ ปีฮิจเราะห์ศักราช 1445 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงสัปดาห์ หรือ10วันสุดท้ายของเดือนที่12ของปฏิทินอิสลามก็คือเดือนซุลฮิจญะห์ ดังนั้นเนี่ย เมื่อเราพูดถึงเรื่องของปฏิทินอิสลาม หรือเรื่องของการที่เรา จะต้อนรับศักราชใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เนี่ยสิ่งที่เราควรที่จะได้สนใจ และควรที่จะได้เรียนรู้ นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ฮิจเราะห์ซึ่ง เป็นคำที่เป็นความเป็นมาของคำว่าฮิจเราะห์ศักราช นะครับฮิจเราะห์คืออะไร ตามศัพท์ ทางภาษาฮิจเราะห์คือการ ละทิ้ง คือการเคลื่อนย้าย คือการทิ้งสิ่งหนึ่งไปยังอีกสิ่งหนึ่งการทิ้งสิ่งที่ดี ไปสู่สิ่งที่การทิ้งสิ่งที่ไม่ดีไปสู่สิ่งที่ดีการทิ้งสิ่งที่เป็นความยากลำบากไปสู่ความสะดวกสบาย นะครับการเคลื่อนย้ายนะครับการ อพยพ เป็นวิถีของมนุษย์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาติเราจะพบว่า สาเหตุ ที่สำคัญ ของวัฒนธรรมหรือของอารยธรรมของมนุษย์เนี่ย มันเกิดขึ้นจากการอพยพไม่ว่าจะเป็นชนชาติอะไรก็แล้วแต่ สิ่งที่น่าสนใจที่จะนำเสนอในคุตบะห์สั้นๆวันนี้ก็คือการฮิจเราะห์ที่เป็นความหมายในเชิงวิชาการ นั่นก็คือการ อพยพมินดาริลกุฟริอิลาดาริลอิสลามแปลว่าการอพยพจาก ถิ่นฐานที่เป็นกุฟร มาสู่ถิ่นฐานที่เป็นอิสลาม นี่คือการอพยพในมิติทางศาสนานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการอพยพที่เกิดขึ้นกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆเนื่องจากว่าการอพยพของท่านนบี ไม่ใช่เป็นการอพยพเพื่อปากท้องเพื่อเศรษฐกิจเพื่อหาที่ทำกินใหม่หรือเพื่อ ไปแต่งงานไปเชื่อมความสัมพันธ์กับใครไม่ใช่แต่เป็นการอพยพเพื่ออิสลามเป็นการอพยพเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเนี่ยการอพยพของท่านนบีจึงเป็นเหตุการณ์สำคัญ ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิสลามจนกระทั่งท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้นำเอา เหตุการณ์ของฮิจเราะห์นั้นมาเป็นจุดเริ่มต้นในการนับปีปฏิทินอิสลามซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่ 1445 นะครับและในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราก็จะเข้าสู่เดือนมุฮัรรอมปี ฮิจเราะห์ 1446 อยากที่จะให้พี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกท่านได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการฮิจเราะห์ในหลายๆด้าน นะครับนักวิชาการได้ถอดบทเรียนต่างๆจากเหตุการณ์ฮิจเราะห์ของท่านนบีเนี่ยมากมายมหาศาลนะครับสิ่งที่อยากที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจกับฮิจเราะห์ในวันนี้ก็คือ มันมีบทเรียน หรือ คำสอนหรืออุทาหรณ์ นะครับจากเหตุการณ์ฮิจเราะห์ของท่านนบีด้านหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือด้านการวางแผนการฮิจเราะห์ของท่านนบีนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดย อยู่ๆก็จะอพยพโดยไม่มีการวางแผนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ก่อนที่จะอพยพนั้นท่านมีการวางแผนและแน่นอนก่อนที่จะมาถึงการอพยพมันก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากความยากลำบาก นะครับการที่จะต้องต่อสู้กับศัตรู นะครับที่พร้อมที่จะสังหารพร้อมที่จะเข่นฆ่า การขับไล่การทำประทุษร้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงก่อให้เกิดกฎเกณฑ์ว่ามุสลิม คนไหนมุสลิมคนใดที่อยู่ในสถานที่กลุ่มชนมุสลิมกลุ่มชนใดที่อยู่ในสถานที่ที่ไม่สามารถที่จะปฏิบัติศาสนกิจได้ถูกรุกรานนะครับถูกประทุษร้ายถูกขับไล่นะครับ การฮิจเราะห์เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องทำนะครับการฮิจเราะห์ตรงนั้นก็คือการฮิจเราะห์เพื่อศาสนาไม่ใช่เป็นการฮิจเราะห์เพื่อสิ่งที่เป็นดุนยาแต่ประการใด การวางแผนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นฮุสนุตตัคตีตเป็นการวางแผนที่ น่าสนใจมากๆนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นวางแผนในเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์อิสลามด้วยการ ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของวันเวลาที่เหมาะสม สถานที่ที่เหมาะสมและก็คนที่เหมาะสมและใช้หลายๆคนที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับบุคคลและสถานที่ ตลอดจนกระทั่งเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับฮิจเราะห์มากมายมหาศาล ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ให้ความสำคัญกับ การวางแผนในเหตุการณ์นี้ด้วยการเลือกวันเวลาที่เป็นวันเวลาที่มี อากาศที่ร้อนจัด ซึ่ง คนทั่วๆไป ในมักกะฮ์ในขณะนั้นก็จะไม่ออกไปไหนนะครับในขณะนั้นท่านนบีก็จะออกไปเพื่อที่จะไปบอกเล่า90กับท่านอบูบักรอิบนุซิดดีกถึงการอนุญาตการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อนุญาต ให้มีการอพยพนะครับซึ่งท่านอบูบักรเนี่ยท่านเป็นสหายของท่านนบีและเป็น บุคคลแรกที่เขารับอิสลามนะครับท่านร้องไห้ น้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อท่านได้ยินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้คัดเลือกท่านให้เป็นผู้ร่วมเดินทาง นะครับต่อมาก็คือการเลือก วันเวลาและเรื่องสถานที่การที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้อพยพจากนครมักกะฮ์ไปสู่มะดีนะห์โดยตรงแต่ท่านนบีหลบ มาอยู่ที่ญะบัลซูรแปลว่าภูเขาที่ชื่อว่าซูรนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่คนในมักกะฮ์ในขณะนั้นเนี่ยไม่มีใครไปเพราะว่าเป็นสถานที่ที่กว่าจะไปนี่ค่อนข้างจะยากลำบากมากท่านนบีก็เลือกที่จะไปหลบอยู่ที่นั่นนะครับสิ่งที่น่าสนใจในเรื่อง ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเคลื่อน จากนครมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์นั่นก็คือการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่าน ใช้คนนะครับที่เป็นหลายคนที่น่าสนใจ และในบุคคลเหล่านั้นก็จะมีทั้งเยาวชนและก็ทั้งคนที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมด้วยซ้ำไปนะครับท่านนบี เลือกอบูบากัร เป็นผู้ร่วมเดินทางในขณะเดียวกันในคืนสังหารที่บรรดากุเรช ต้องการที่จะสังหารท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้ใช้ให้อาลีอิบนุอบีตอลิบซึ่งเป็นเด็กหนุ่มเยาวชนมากๆไป นอนในที่นอนของท่านนบีแทนดูความกล้าหาญของเด็กหนุ่มอย่างอาลีอิบนุอบีตอลิบซึ่งเป็นการเสียสละ ซึ่งหมายถึงเป็นการเสียสละชีวิตด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นการที่ท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบอาสาที่จะไปนอน แทนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็รับอาสาในการที่จะคืนของนะครับท่านนบีนั้นได้สั่งเสียให้อาลีเนี่ย ให้คืนของที่ ผู้คนในนครมักกะฮ์นำมาฝากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่จะได้เห็นถึงความไว้เนื้อเชื่อใจของคนชาวนครมักกะฮ์ทั้งที่คนเหล่านั้นไม่ใช่เป็นคนที่อีหม่านต่อท่านนบีแต่ก็มาฝากของกับท่านนบี นะครับท่านนบีใช้อาลีบนบีตอลิบ ในการ มาเป็นผู้ที่มานอนแทนที่ในคืนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นถูก บรรดาชาวกุเรชนะครับตั้งใจที่จะมาสังหารท่านนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะรอดปลอดภัยมาได้นะครับหลบออกมาในตอนกลางคืนนะครับและท่านก็ได้ใช้อายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์ยาซีนที่บอกว่าจะอันนา มินบัยนิไอดีฮิมซัดดะวะมินคอลฟิฮิมซัดดัมฟะอัลชัยนาฮุมฟะฮุมลายุบซิรูน ฉันอ่านอายะห์นี้นะครับแล้วก็โปรย ฝุ่นดินนะครับจนกระทั่งทำให้บรรดากุเรชที่กำลังที่จะเข้ามาลอบสังหารท่านนั้น หลับไหลแล้วก็มองไม่เห็นท่าน ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือท่านนบีใช้ หลายๆคนซึ่งหลายๆคนเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นเยาวชนทั้งสิ้น ท่านนบีนอกจากท่านใช้อาลีบนบีตอลิบในการที่จะมานอนแทนที่แล้วเนี่ยท่านยังใช้อับดุลลอฮ์อิบนอบีบะกัร ซึ่งก็เป็นเด็กหนุ่มเยาวชนเช่นเดียวกันทำหน้าที่อะไรรู้ไหมครับทำหน้าที่ในการสืบข่าว นะครับสืบข่าว ของชาวนครมักกะฮ์ว่า เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหายตัวไปจาก ในมักกะฮ์เนี่ย บรรดาพวกกุเรชเนี่ยเขามีท่าทียังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในนครมักกะฮ์ท่านนบีก็จะรับทราบ นะครับในขณะที่ท่านอพยพ มาอยู่ในยะบันซูดพร้อมกับอบูบากัรเนี่ยท่านก็จะรับทราบโดยผ่านทางอับดุลลอฮ์ อิบนอบีบะกัรซึ่งเป็นคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าวนำข่าวของชาวกุเรชมาบอกท่านนบี ให้รับทราบถึงการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับและที่ สำคัญ ยิ่งไปกว่านั้นอีกก็คือยังมีสุภาพสตรีอีกคนหนึ่งซึ่งก็เป็นเด็กสาวเช่นเดียวกันชื่ออัสมาอิบบินตะอบีบะกัร นางทำหน้าที่เป็นผู้ อะไรนะ ผู้ส่งเสบียงอาหารนะครับนำอาหาร ในนครมักกะห์มาให้แก่ท่านนบีและท่านอบูบากัรนะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองท่านทั้งสามท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาลีก็ดี หรือ อับดุลลอฮ์ก็ดีหรืออัสมาก็ดีนี่เป็นตัวแทนของเด็กเยาวชนนะครับซึ่งเป็นคนหนุ่ม ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นใช้คนเหล่านั้น ในเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์อิสลาม อันนี้ต้องการที่จะบ่งบอกถึงว่า กลุ่มเยาวชนคนหนุ่มสาวเป็นกลุ่มที่ มีความสำคัญมากในการที่เขาจะต้องมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนงานของการทำงานของอิสลามนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยังได้วางแผนให้ ชื่ออามิรอิบนุฟูไฮรอเป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งที่มีหน้าที่ในการเลี้ยงแกะ นะครับ ทำหน้าที่นำเอาฝูงแกะเนี่ย นะครับมาลบรอยเท้า ของท่านนบีและอบูบากัรหรือรอยเท้าของอัสมะรอยเท้าของ อับดุลลอฮ์ที่ นำเอาเสบียงมาให้กับท่านนบีที่นำเอาข่าวมาให้กับท่านนบีมันก็จะมีรอยเท้าอยู่เพราะว่าเป็นพื้นทะเลทราย อามิรอิบนุฟุไฮรอนี่ทำหน้าที่ในการที่จะนำฝูงแกะเนี่ยนะครับมา เดินเพื่อที่จะลบรอยเท้า นะครับป้องกันไม่ให้พวกกุเรชนั้นติดตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือการวางแผนของท่านนบีที่ในหลากหลายยิ่งไปกว่านั้นเราจะพบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านใช้คนที่เป็นผู้นำทางจากมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์เนี่ยท่านไม่ได้ใช้คนมุสลิมนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่านใช้ คนนำทางนะครับที่เป็นคน ไม่ใช่เป็นมุสลิมไม่ได้อีหม่านต่อท่านนบีเป็นมุชริกเป็นกุเรชชื่ออับดุลลอฮ์อิบนุอุรอยกิต เป็นผู้ที่ทำหน้าที่นำทาง จากมักกะฮ์ไปสู่นครมะดีนะห์นะครับและคนคนนี้ก็เป็นอาชีพเขา นะครับเป็นอาชีพของการเป็นผู้นำทางแล้วก็ท่านสามารถที่จะนำเอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านอบูบากัรนั้นไปสู่นครมะดีนะห์โดยปลอดภัยเพราะว่าท่านมีความชำนาญในเส้นทางท่านใช้ทางในเส้นทางที่ไม่คุ้นเคยในหมู่พ่อค้า วานิชในที่ที่เป็นชาวกุเรชอันนี้แสดงให้เห็นว่าการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นใช้หลายๆคนให้เป็นประโยชน์ ในเรื่องที่สำคัญสำคัญ ของศาสนาแม้กระทั่งคนที่ไม่ใช่มุสลิมท่านนบีก็ไม่ได้มีความรังเกียจที่จะใช้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้ คนที่ไม่ได้เป็นผู้ที่ศรัทธาแต่ว่าเอามาใช้งานในเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับเราในฐานะที่เราเป็นมุสลิมและก็อยู่ท่ามกลางพี่น้องต่างศาสนิกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ร่วมกันกับพี่น้องต่างศาสนิกที่ไม่ใช่นับถือศาสนาเดียวกับเราไม่ได้มีประเพณีเหมือนกับเราเนี่ย เราจะต้องใช้ประโยชน์ แล้วก็เราทุกวันนี้ หลายๆท่านไม่ใช่หลายๆท่านคือทุกท่านพวกเราทุกคนนั้นบรรพบุรุษของเราก็มาจากฮิจเราะห์ด้วยกันทั้งสิ้นเวลาเราพูดถึงฮิจเราะห์เนี่ยเราจะพบว่าการขับเคลื่อน ศาสนาอิสลามเนี่ยมันเป็นไป โดยผ่าน การฮิจเราะห์ทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการดำรงอยู่ของพี่น้องชาวบ้านครัวของพี่น้องมุสลิมในกรุงเทพมหานคร และพี่น้องในต่าง จังหวัดโดยเฉพาะยิ่งในภาคอีสานก็จะเกิดขึ้นผ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวของการฮิจเราะห์ทั้งสิ้น นั่นมีต้นแบบมาจากการฮิจเราะห์ของท่านนบี ดังนั้นเนี่ย ที่ต้องการที่จะให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นถึง วิถีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้ใช้ ผู้คนนะครับหลากหลายโดยเฉพาะยิ่งคนที่ไม่ใช่มุสลิมโดยซ้ำไปในเหตุการณ์ ที่มีความสำคัญนะครับเป็นผู้นำทางจากนครมักกะฮ์ ไปสู่นครมะดีนะห์ เป็นการใช้คนที่ถูกกับงาน นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่เขาใช้กันในระบบการบริหารทุกๆวันนี้ว่าการใช้คนให้ถูกกับงานโดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ศรัทธาเดียวกันกับเราจะต้องเป็นมุสลิมด้วยกันหรือจะอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นในวิธีการดะวะห์ของท่านนั้นท่านใช้คนเหล่านี้ มาหลากหลายท่านใช้ แม้กระทั่งเป็นกษัตริย์นะครับเนกุสหรือกษัตริย์นัจยาชีที่อยู่ที่ อาบิซิเนียเอธิโอเปียเนี่ยท่านก็ ส่งซอฮาบะห์อพยพไปอยู่ในประเทศอาบิซิเนียทั้งๆที่ในประเทศนั้น ไม่ใช่เป็นประเทศมุสลิมกษัตริย์ก็ไม่ได้เป็นมุสลิมแต่ด้วยวิกฤตที่เกิดขึ้นกับบรรดาสาวกบรรดาซอฮาบะห์ท่านก็ใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนั้นหลบลี้หนีภัยไปอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมเพราะว่าท่านทราบดีว่าในประเทศนั้นมีกษัตริย์ ผู้ปกครองที่อะไรนะที่มีความอาเดนที่ทรงคุณธรรม เรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฮิจเราะห์เนี่ยมันมีบทเรียนหลายบทเรียนบทเรียนของการ เสียสละเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับทีนี้เวลาเราพูดถึงเรื่องของการวางแผนเนี่ยมันมีนิดนึงที่เราควรที่จะเห็นถึง คำสอนที่ผ่าน กระบวนการฮิจเราะห์ของท่านนบีก็คือว่า ท่านนบี ได้วางแผนต่างๆเพื่อที่จะให้สำเร็จบรรลุผลเนี่ย ท่านนบี มีเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการวางแผนอย่างหนึ่งคือการตะวักกัลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเนี่ย เราเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ย ถ้าหากว่าเราเอาวิธีการทำงานของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องฮิจเราะห์เนี่ย เราก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีการวางแผนแล้วก็หลังจากวางแผนแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะมีตะวักกัล คือเราเนี่ยต้องวางแผน งานใหญ่ๆต้องวางแผนแล้ววางแผนเนี่ยจะสำเร็จไม่สำเร็จเป็นเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องคิดว่าคนอย่างนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยไม่ต้องวางแผนก็ได้ไหม เพราะว่าท่านเป็นนบีท่านได้รับวะฮ์อยู่อัลลอฮ์ต้องปกปักรักษาท่านอยู่แล้วอัลลอฮ์ต้องรักษาอิสลามอยู่แล้วอัลลอฮ์ไม่ต้องการให้อิสลามมันอะไรมันจบที่ถ้ำฮิเราะไม่ใช่ถ้ำฮิเราะที่ถ้ำที่จะบันซูด นะครับเพราะฉะนั้นการที่อัลลอฮ์ให้มีมุอญิซาตต่างๆให้มีนกพิราบไป ไข่ให้มีใยแมงมุมมาชักใยที่หน้าถ้ำเรื่องราวต่างๆที่เป็น ความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนั้นต้องการที่จะปกปักรักษา อิสลามนะครับจนกระทั่งอบูบากัรอิบนุซิดดีกอบูบากัรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านเนี่ยมีความวิตกกังวล ในขณะที่พวกกุเรชตามมาที่หน้าถ้ำเพราะว่าถ้าหากว่าพวกนั้นเนี่ย นั่งยองๆท่านก็จะแลเห็นขาของท่านอบูบากัรและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ด้วยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อัลลอฮ์ไม่ต้องการที่จะให้คนเหล่านั้น พบท่านนบีที่อยู่ในถ้ำ การ อพยพก็จึงได้รับความปลอดภัยนะครับในอัลกุรอาน ได้พูดถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ แล้วก็มีข้อความหนึ่งที่บอกว่าลาตะฮซันอินนัลลอฮะมานะต้องการที่จะให้อบูบากัรนั้นได้ ไม่ต้องมีความโศกไม่ต้องมีความเศร้าไม่ต้องมีความทุกข์ไม่ต้องมีความกังวลเพราะว่าเมื่อเราทำงานต่ออัลลอฮ์เราทำงานให้อัลลอฮ์เนี่ย เราก็จะต้อง อินนัลลอฮะมานะอัลลอฮ์อยู่กับเรา นะครับเพราะฉะนั้นในอัลกุรอานก็จะมี บท สรุปเพื่อต้องการที่จะให้ผู้ศรัทธาทุกคนนั้นได้เห็นถึงว่าเมื่อเราอยู่กับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะอยู่กับเราอินตันซุรุลลอฮ์ยันซุรกุมเมื่อท่านช่วยเหลืออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเราเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ฮิจเราะห์จึงเป็นเหตุการณ์ที่ได้มี มุมมองต่างๆในเรื่องของบทเรียนที่จะทำให้เราได้เห็นถึง การวางแผนนะครับที่ละเอียดรอบคอบของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตลอดจนกระทั่งการเสียสละความจริงจังความจริงใจ นะครับในทุกคนในการที่จะมาร่วมที่จะทำให้การอพยพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่ฮิจเราะห์จึงเป็นเหตุการณ์ที่ต้องการที่จะบอกถึงหลายๆบทเรียนหนึ่งในนั้นก็คือการที่คนเราเนี่ยมันจะต้องรู้จักที่จะถอยเหมือนกัน ไม่ใช่จะต้องเดินหน้าตลอด เพราะฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีคำถามว่าทำไมท่านไม่เดินหน้าต่ออยู่ที่มักกะฮ์นะครับ13 ปีที่นครมักกะฮ์นบีต้องถอยมาอยู่ที่นครมะดีนะห์เพื่ออะไร ก็เนื่องจากว่าการที่อยู่ในนครมักกะฮ์ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานศาสนา มีศัตรู มีเรื่องราวต่างๆที่ไม่สามารถที่จะให้อิสลามนั้นดำรงอยู่แล้วก็แพร่หลายได้ด้วยความสะดวกสบายดังนั้นการฮิจเราะห์จึงเกิดขึ้นนะครับ เมื่อการฮิจเราะห์เกิดขึ้นเนี่ยมันก็หมายถึงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นท่าน ไม่ใช่เป็นผู้ที่พ่ายแพ้ต่อการต่อสู้ที่มักกะฮ์เพราะว่าอีกไม่กี่ปีต่อมาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านก็นำเอาซอฮาบะห์เข้าไปทำอุมเราะห์แล้วก็ในท้ายที่สุดท่านก็เข้าไปพิชิตมักกะฮ์ที่เรียกว่าฟัตถุมักกะฮ์และก็เป็นที่มาของหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดไว้บอกว่าลาฮิจเราะตะบะดัลฟัต ไม่มีการฮิจเราะห์อีกต่อไปหลังจากที่ได้พิชิตมักกะฮ์แล้วนะครับข้อความนี้เนี่ยเป็นข้อความที่แสดงให้เห็นว่าหลังจากที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พิชิตมักกะฮ์ นะครับชาวมักกะฮ์ต่างก็เข้ารับอิสลามกันเกือบหมด มันจะต้องไม่มีการฮิจเราะห์อีกต่อไป นะครับหมายถึงการฮิจเราะห์ใน การฮิจเราะห์ของมุสลิมในสมัยนั้นแต่การฮิจเราะห์ มันก็จะต้องเกิดขึ้นในสมัยของเรา และสมัยก่อนหน้าเราและสมัยหลังจากเรามันก็จะต้องเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการฮิจเราะห์เพื่อ ดุนยาแต่ว่ามันจะต้องมีการฮิจเราะห์ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาเกิดขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นเรื่องราวของการฮิจเราะห์นั้นมันจึงเป็นเรื่องราวที่แฝงไว้ด้วยคำสอนที่ต้องการที่จะให้เรานั้นได้เห็นความสำคัญของการดำรงอยู่ของอิสลาม การดำรงอยู่ของอิสลามเป็นหัวใจสำคัญของการฮิจเราะห์ เพราะไม่เช่นนั้นแล้วท่านนบีก็คงจะไม่ต้องฮิจเราะห์ก็ได้ท่านอยู่ที่มักกะฮ์ก็ท่านก็อาจจะอยู่ได้ ก็เป็นอุทาหรณ์ที่เป็นบทเรียนให้เราได้ เห็นถึง ความสำคัญของประวัติศาสตร์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสองด้าน ด้านของการที่ท่านอยู่ที่นครมักกะฮ์13 ปีและอีกด้านหนึ่งก็คือการที่ท่านมาสร้างรัฐอิสลามนะครับในนครมะดีนะห์อีก ประมาณ10 ปีเนี่ยนะครับมันเป็นสองช่วงที่มีเหตุการณ์ฮิจเราะห์อยู่ตรงกลางและฮิจเราะห์นั้นก็เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งการสร้างมัสยิดนะครับก่อนหน้าฮิจเราะห์ไม่มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับมัสยิดมัสยิดเกิดขึ้นด้วยการฮิจเราะห์เมื่อนบีฮิจเราะห์มาแล้วเนี่ยมัสยิดจึงเกิดขึ้นหมายถึงความมีเสถียรภาพของมุสลิมความสะดวกสบายของมุสลิมการ สามารถที่จะดำรงอยู่ในความเป็นตัวตนของมุสลิมรักษาอัตลักษณ์ต่างๆของมุสลิมละหมาดได้ถือศีลอดได้ นะครับไปทำฮัจญ์ได้อะไรต่างๆเหล่านี้ที่นั้นถือว่าเป็นที่ที่ปลอดภัย นะครับดังนั้นเนี่ยการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาที่นครมะดีนะห์ก็หมายความว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้อพยพจากถิ่นฐานที่ปฏิเสธอิสลามมาสู่ถิ่นฐานที่ รับอิสลามเพราะก่อนที่ท่านนบีจะอพยพมานั้นท่านนบีก็ได้สร้างผู้คนทั้งหลายในนครมะดีนะห์นั้น ได้รู้จักอิสลามผ่านผู้คนที่ได้เข้าไปทำฮัจญ์ในนครมักกะฮ์ใน2 ปี นะครับมีการทำสัตยาบันเกิดขึ้นแล้วก็จากคนเล็กๆคนกลุ่มเล็กๆนะครับไม่น่าเชื่อว่าคนกลุ่มเล็กๆของนครมะดีนะห์ที่เข้าไปทำฮัจญ์นั้นจะก่อให้เกิด ความยิ่งใหญ่ของอิสลามในนครมะดีนะห์เพราะคนเหล่านี้ก็มาเผยแผ่อิสลามในนครมะดีนะห์เนื่องจากว่าก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะอพยพ มาถึงนคร มานครมะดีนะห์นั้น ผู้คนทั้งหลายในนครมะดีนะห์นั้นต่างก็ได้รับอิสลามกันเป็นส่วนใหญ่โดยวิธีการของท่านนบีโดยการส่งคนมาเพื่อที่จะสอนอิสลามกับคนเหล่านั้นนี่ก็คือการสร้างคน นะครับการสร้างคน เป็นสิ่งที่สำคัญก่อนที่จะมีการสร้าง มัสยิดหรือการสร้างศาสนสถาน เมื่อท่านนบีอพยพมาถึง นคร มะดีนะห์ที่กูบาท่านนบีก็ได้เริ่มที่จะให้มีการสร้างศาสนสถานก็คือ มัสยิดนะครับเพราะฉะนั้นมัสยิดกับการฮิจเราะห์จึงมีความเกี่ยวข้องกันพวกเราเวลาอพยพไปอยู่ที่ไหนไปอยู่จังหวัดใดพอมีชุมชนมุสลิมมากขึ้นเราก็จะต้องคิดที่จะสร้างมัสยิดเพราะเราจะอยู่ไม่ได้โดยไม่มีมัสยิดเราจะต้องทำละหมาดญะมาอะห์เราจะต้องทำละหมาดวันศุกร์เราจะต้องมีการเรียนการสอนให้ลูกหลานของเราได้เรียนกุรอานได้เรียนฟัรดูอีนนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างมัสยิดหรือความผูกพันระหว่างมุสลิมกับมัสยิดเนี่ยมันจึงเป็นความผูกพันที่ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้จึงไม่แปลกที่อิสลามได้กำหนดให้ ผู้ชายทุกคนต้องมาละหมาดวันศุกร์นะครับเพราะการมาละหมาดวันศุกร์นั้นมันมีแง่มุมไม่ใช่เพียงแค่มาละหมาด2 รักอัตมาฟังคุตบะห์เท่านั้นแต่มันมีแง่มุมในเชิงสังคมด้วยก็คือการที่เรามาพบปะเจอกันมารู้จักกันมาถ่ายทอดสารทุกข์สุขดิบกัน แล้วก็การร่วมมือกันตะอาวุนการช่วยเหลือกันในที่สุดและนี่คือเรื่องราวต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฮิจเราะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เป็นอุทาหรณ์เป็นดูรูสหรือเป็นบทเรียนที่ให้เราได้เข้าใจนะเพื่อที่จะนำไปปฏิบัติเมื่อใดก็ตามที่เราเข้าไปสู่ปฏิทินอิสลามเป็นปีใหม่เนี่ยเราน่าที่จะได้รณรงค์ให้ผู้คนทั้งหลายได้รู้เรื่องราวของการฮิจเราะห์แล้วก็บทเรียนต่างๆที่เราสามารถที่จะถอดออกมาจาก การฮิจเราะห์เหล่านั้นนะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานเตาฟิกฮิดายะห์กับทุกท่านนะครับในโอกาสที่เราจะได้เข้าสู่ปฏิทิน ปีใหม่ของอิสลามนะครับในปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 ในไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม